สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่ 14 เมษายนนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันศุกร์นะวันนี้วันศุกร์นะครับ 14 เมษายนเทศกาลสงกรานต์เป็นไงกันบ้างครับ ก็ เด่นวันนี้นะครับ 86 มากับ 7590 นะ8 มา 86 ครับ 87 85 89 80 67 65 69 60 หลักร้อยนะครับ 3 ครับ 386 ครับ 387 385 389 นะครับ 380 367 ครับ 365 369 360 เน้นนะครับ 3 ชุดเน้นไปที่ 86 87 แล้วก็ 67 386 ครับ 387 367 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันศุกร์ที่ 14 เมษายนขอให้โชคดีครับ